อาจารย์ครับเคยได้ยินว่าเวลาคนบอกว่าตัวเองเป็นโสดาบัน ไม่น่าจะใช่ของจริง โสดาบันจริงเขาไม่มีตัวไม่มีตนหรอก ว่าเขาเป็นอาจารย์มีความเห็นยังไงครับ ก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่นะ ที่จริง เอาอย่างผมก็ผมก็พูดเนี่ย <laughs> ผมก็พูดนะ แต่ผมก็อธิบายว่า โสดาบันเนี่ยมันไม่มีการเข้าไปเป็นนะมันไม่ไม่มีการเข้าไปเป็น แต่ที่มาพูดว่าสำเร็จโสดาบันสำเร็จขั้นนั้นขั้นนี้เนี่ยมันเป็นโลกสมมุตินะ พูดในในสิ่งสมมุติเฉยๆนะ แต่ข้างในเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรนะ มันไม่ได้เป็นอะไร ก็ต้องดูว่าที่เขาบอกว่าตัวเองเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบไหน <laughs> เป็นจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ มีใคร มีใครเห็นด้วยไหมอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีนะ มันก็ต้องมีสิ่งที่พิสูจน์ได้นะ คำว่าปัจจตังเนี่ยรู้ได้เฉพาะตนคนอื่นที่เข้าถึงปัจจตัง เข้าถึงความเป็นวิมุตติอ่ะก็เห็นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าตัวเองแบบเป็นแล้วแล้วแบบไม่เห็นคนอื่นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะ มันก็ต้องเห็นกันนะ ถ้าเข้าถึงเหมือนกันนะ จะมาโมเมไม่ได้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาประกาศเพื่ออะไร เขาพูดเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือ คือผมนี่มัน <laughs> มันไม่เหมือนชาวบ้านนะ มันไม่เหมือนชาวบ้านนะ มัน มันประกาศแล้วมันก็ มันก็อย่างนั้นน่ะ ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ฝึกมาดีแล้วแค่นั้นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ครูบาอาจารย์บอกให้ประกาศก็ประกาศนะ ก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ ใครจะมองเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่นะ มันต้องดูที่ ดูที่เหตุการณ์นะ อยู่ที่เหตุนะว่าประกาศเพื่ออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละนะ <laughs> ไปลองดูคนอื่นๆนะว่าเขาประกาศเพื่ออะไร